นี่เป็นอ้อยคั้นน้ำนะครับ สุพรรณบุรี 50 ครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะคั้นน้ำ อันนี้คั้นเพื่อดื่มเองนะครับ ในครอบครัว นี่ครับ ก็จะมีมุมเล็กๆ ตรงหน้าบ้านนะครับ บริเวณหน้าบ้าน นี่ครับ เราก็จะมีแก้วนะครับ แก้วเนี่ยจำหน่ายแก้วละ 25 บาทนะครับ จะเริ่มจำหน่ายเดือนเมษาช่วงสงกรานต์นะครับ ส่วนขวด 200 ซีซีนะครับ ขนาด 200 ซีซีนะครับ ราคา 15 บาทครับผม แล้วก็จะมีขวดใหญ่นะครับ ขนาด 250 ซีซี ราคา 20 บาทนะครับ อ้อยทุกลำสดสะอาดนะครับ นี่ครับ สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกกลุ่มขายน้ำอ้อยสด 100% และแปรรูปอ้อยคั้นน้ำแห่งประเทศไทยนะครับ ผมพิเชษฐ์ จิตรรงค์อภรณ์นะครับ เป็นแอดมินกลุ่มนะครับ วันนี้ก็มาทักทายเพื่อนสมาชิกนะครับ ตอนนี้ผมกลับมาจากจังหวัดอุบลราชธานีแล้วนะครับ มาถึงจังหวัดพิษณุโลกเมื่อประมาณบ่าย 3 โมงเย็นนะครับ ก็พรุ่งนี้ผมมีนัดกับทางพี่มโนนะครับ จะเข้ามาดูงานนะครับ ดูเครื่องคั้นน้ำ F5 Pro Max Stainless 304 800 วัตต์ ที่ไร่จิตรพรนะครับ แล้วก็มาดูกระบวนการคั้นน้ำอ้อยสดของไร่จิตรพรนะครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะพาพี่มโนเข้าไปดูไร่อ้อยคั้นน้ำนะครับ ตลอดจนกระบวนการตั้งแต่ตัดปอกนะครับ แล้วก็มาคั้นน้ำอ้อยนะครับ รีดน้ำอ้อยกันด้วยเครื่องคั้นน้ำนะครับ แล้วใส่ขวด แล้วก็เดี๋ยวจะมีให้พี่มโนได้ชิมด้วยนะครับ พันธุ์สุพรรณบุรี 50 นะครับ แล้วก็ส่วนตัวผมเองก็พอดีมีจะออเดอร์จากเพื่อนสมาชิกนะครับ ที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ของน้ำอ้อยสดไร่จิตรพรนะครับ ก็มีออเดอร์มาประมาณเกือบๆ 300 ขวดนะครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะใช้เวลาพรุ่งนี้กับวันเสาร์นะครับ ในการคั้นน้ำอ้อยนะครับ แล้วก็บรรจุส่งนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆสมาชิกนะครับ ลูกค้าทุกท่านเลยที่ให้การสนับสนุนแล้วก็อุดหนุนนะครับ น้ำอ้อยสดของไร่จิตรพรนะครับ ตอนนี้เราเป็น pre-order ครั้งที่ 4 นะครับ ดูนะครับ ดูความแห้ง ของชานอ้อยนะครับนี่ แห้งมากๆเลยครับ นี่ครับ แทบไม่เหลือเลยฮะ